พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมด้วยพลตำรวจเอกทัชชัยปิตนีลบุตรจเรตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่สอดและอำเภอพบพระจังหวัดตากเพื่อติดตามการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติตามมาตรการแม่สอดโมเดลพร้อมรับฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์และการปฏิบัติงานที่สำคัญจากผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรในพื้นที่แนวชายแดนด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดตาก พร้อมทั้งพบปะและก็ให้โอวาทแก่กำลังพลของกองกำลังนเรศวรและก็ได้กล่าวชื่นชมในความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานของกำลังพลทุกนายที่มีความเข้มแข็งเสียสละอดทนเพื่อปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติตลอดจนดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนชาวไทยและขอให้กำลังพลปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัยและตั้งอยู่ในความไม่ประมาทครับ
จากนั้นนะครับผบ.ทบ.และคณะได้เดินทางไปติดตามสถานการณ์และตรวจเยี่ยมกำลังพลในพื้นที่แนวชายแดนจุดสำคัญต่างๆครับรวมถึงจุดตรวจการบ้านช่องแคบนะฮะอำเภอพบพระจังหวัดตากซึ่งเป็นจุดตรวจการปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติในพื้นที่แนวชายแดนฝั่งเมียนมาและเน้นย้ำเรื่องการใช้มาตรการแม่สอดโมเดลพร้อมสั่งการให้หน่วยงานในพื้นที่เพิ่มความเข้มงวดในการสกัดกั้นการส่งออกแผงโซลาร์เซลล์เครื่องปั่นไฟและอุปกรณ์ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการระงับไฟฟ้าของรัฐบาลและก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายครับที่ทุ่มเทปฏิบัติหน้าที่เพื่อความมั่นคงของชาติกันด้วยนะครับ